คุณมาดูดวงใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ ผมเช็คดวงดาวของคุณแล้ว แต่ว่าผมยังจะไม่ดูดาวอนาคตให้กับคุณ แต่ว่าจะดูแค่เพียงปีนี้เท่านั้น เนื่องจากว่าผมเหนื่อย <laughs> คือดูจากพื้นดวงคุณแล้วมีดาวที่ดีหลายโครงสร้างมาก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ตรงนี้เรายังไม่พูดถึง เราดูปีนี้ก่อนนะครับ ว่าปีนี้ของคุณในชีวิตจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วที่มาแต่งฉากใช่ไหมจ๊ะว่าแต่ง
ยังไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะดูว่ามาหรือเปล่า
ยังไม่มาใช่ไหม
คุณมีดาวโครโนสมาแล้ว ปีนี้ โครโนสของคุณ ดาวโครโนสไม่เข้า <laughs> ดาวโครโนสไม่เข้า ก็ไม่มีเหตุการณ์
ดาวโคโนสคืออะไรอ่ะ
ดาวโครโนสก็ดาวขนส่งนะ อุ้ยแต่ว่าคุณ ผมเห็นแล้ว อังคารมา ปีนี้อังคารคุณมา ถึงไปแล้ว โอเคเลย ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมชีวิตคุณถึงเป็นอย่างนี้ ที่เมื่อกี้คุณถามอังคาร อังคารเสาร์ใช่ไหม มา ดวงคุณมีอังคารเสาร์ อังคารเสาร์เนี่ยมันหมายถึงการแตกหัก การแยกย้าย ความสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดาวตัวนี้มันถึงแล้ว มันมาจ่อคุณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละ ช่วงปลายปี
อืม
แล้วก็มันก็จะกำลังจะมาหมดอิทธิพลลงเนี่ย เอ่อ ก็ประมาณช่วงนี้แหละ
มันหมายถึงการที่เราออกจากงานแล้วก็
ใช่ใช่ละละเหกเขาเรียกว่าอะไร
ระหกระเหิน
ละหกละเหินอืม
<laughs> ลงเหิน
อังคารเสาร์เนี่ย ของคุณมานี่เอง ผมกะและเชียร์
ก็ปลายปีที่แล้วลาจะลาลาออกไงแต่ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว อ๋อ จะลาออกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเหรอ
ไม่ที่เก่าอ่ะลาออกปลายปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็จะมาที่ใหม่ก็จะมาลาออกพร้อมกันไง
โอเคโอเค มันมาตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดใช่ไหมฮะ มันจะมาหมดไปในช่วงมิถุนาห้าแปด ก็หมายความว่าชีวิตของคุณในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ย จนมาถึงณตอนเนี้ย เป็นช่วงดาวที่ไม่ดี ดาวของความไม่ไม่อยู่คงที่ ระหกระเหิน ไม่แน่นอน แน่นอนชีวิตของคุณที่ผ่านมาก็คือเปลี่ยนงาน ใช่ไหม เปลี่ยนงานแล้วก็ออกจากที่เก่าไปที่ใหม่ แล้วก็มาที่เก่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละคือชีวิตของคุณมัน
อืม
มันมีดาวนี้มา อังคารเสาร์ดีนะ ความหมายของอังคารเสาร์ที่มันมาแค่นี้ คือบางคนอังคารเสาร์หมายถึงการที่จะต้องย้ายงานเปลี่ยนงาน ของคุณก็ย้ายงานเปลี่ยนงานใช่ไหม แล้วงานก็ยังไม่ลงตัว นั่นแหละ เขาเรียกว่าดาว เขาเรียกว่าดาว
ดาวแตกแหกไม่ใช่ดาวดาวดาวแตกหัก
ดาวแตกหักดาวดาวไม่อยู่คงทนอะไรอย่างเงี้ยมันมาเออแล้วมันก็มีแค่นี้เอง
อืม
มันกำลังจะหมดอิทธิพลไป
อืม
แล้วดังนั้นชีวิตคุณหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ คืออังคารเสาร์มันไม่ทำให้คุณอันตรายมากนะแค่นี้เองอิทธิพลมันสำหรับดวงของคุณ คราวนี้ตัวนี้คือตวงแล้วแปลว่าชีวิตของคุณเคราะห์โศกกำลังจะหมดไป อ่านี่ผมดูเลยนะเคราะห์โศกกำลังจะหมดไป แล้วมันจะมีอะไรบอกอีก ในเหตุการณ์ตั้งแต่ ช่วงนี้เป็นต้นไป คุณตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
อยากรู้อาจารย์
อื
อังคารเสาร์ไปแล้วอะไรมา
ม เออ แบบว่าอะไรมาใช่ ผมกำลังจะดูให้ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง แอชเมตอสเข้ามามีอะไรไหม ไม่มีผล จันทร์ ผมจะหา เหตุการณ์ที่มันจะมาบอกว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง จันทร์ เข้า ก็ไม่มีอะไร อะไรครับเนี่ย ฮาเดสมีไหมฮาเดสปีนี้ฮาเดส เข้ามา ก็ไม่มีอะไร ก็ดีนะไอฮาเดสมาแต่พื้นดวงคุณไม่มี เนปจูน ดี แม้คือว่าไอ้ดาวที่ไม่ดีมันมาแต่ว่าพื้นดวงคุณไม่มีดาวตัวนี้ คุณก็ยังไม่เจอความซวย โอเค
คือมันมาแต่มันไม่เกี่ยวกับหนู
เออใช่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  ก็ไม่เกี่ยวนึก
มันก็เลยไม่แวะมาหาหนู
นึก <laughs> เออนึกว่ามันจะแวะแล้วมันไม่แวะใช่ อ่าคิวบิโด ตัวนี้ต้องมาแน่ผมดูจากดวงคุณแล้วคิวบิโดกับเสานะ ปีนี้คิวบิโดคุณ ผมได้ว่าคิวบิโดต้องมีอ่ะดวงคุณปีนี้ คิวบิโดกับเสา คิวบิโด โอ้ คิวบิโดมานะแต่มันไม่แวะหาคุณอีก
ทำไมอ่ะ
ก็ผ่านไปไม่มีอะไร เออว่ะไม่มีดาวอะไรเลยนะเนี่ย อ่ะน่าจะมีตัวนี้ละ
แสดงว่าชีวิตปกติดี
เออว่ะทำไม
<laughs> ความหมายหรือเปล่า
ฮาเดสมาไหมแวะไหม
อาจารย์รู้ได้ไง
ผมดู จัน เออไม่มีเลยนะ ที่เขียนมาเนี่ยไม่ดาวมาแต่ว่าคุณไม่มีพื้นดวงมาเลย สรุปก็คือไม่มีดาวบอกคุณเลย
ดาวนะคะ
ดาวอื่นๆที่จะบอกว่าคุณจะเป็นอะไรยังไง
บอก
คราวนี้แม้ไม่มีผมจะดูจุดที่ละเอียดเผื่ออาจจะมี ถ้าเกิดคุณบอกเวลาเกิดถูกนะ ศุกร์มา ศุกร์มา ประมาณช่วงกลางปีนี้ศุกร์มา อ่าผมจะดูซิ ศุกร์มากลางปีนี้ น่าจะใช่นะศุกร์
ค่ะสุขคืออะไรอ่ะ
ศุกร์คือเรื่องของความรักความเมตตา ศุกร์มีไหม ศุกร์ก็มาแต่ไม่มี เออทำไมดวงคุณมันไม่มีอะไรเลย ต้องมีนะ ต้องมี อืม ผมหาเยอะเนี่ย เนปจูนเลยไปแล้ว มนุษย์ยูยังไม่มา โอ้ มนุษย์ยูอีกประมาณช่วงปลายปีนะ
มนุษย์ยูคืออะไรอ่ะ
ความเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน มนุษย์ยูดูที่มนุษย์ยูมาไหม มีอะไรมาบ้างมนุษย์ยูมีมนุษย์ยูเนปจูน มนุษย์ยูเนปจูนมาละช่วงปลายปี มนุษย์ยูทับเนปจูน ร้อยแปดสิบ ปลายปี ห้า แปด แอดเมตอสมา แอดเมตอสนี่ยังไม่ถึงอีกประมาณกลางปีนี้ แอดเมตอสมาเป็นไง เออ ไม่มีดาวอะไรเลยของคุณนะ แปลว่าปีนี้ของคุณเนี่ย มัน มันไม่ แปลกอ่ะ ดาว ดาวพื้นดวงมันไม่วิ่งมาจรเลยนะ ดาวของคุณปีเนี้ย มีแต่บอกว่าหมด หมดเคราะห์ หมดโศกแล้ว แต่มันก็น่าจะบอกว่าดีใช่ป่ะ มันก็ไม่ได้บอกอ่ะ มันเหมือนว่ามันจะยังทรงๆอยู่ มีตัวหนึ่งนะ มนุษย์เนปจูนมาปลายปี ซึ่งมันก็ไม่ใช่ดีเรื่องดีนะ คืออะไร เดี๋ยวผมจะแปลความหมาย เราทมทุกข์
จริงเหรออาจารย์
ปลายปีนี้
สงสัยต้องไปทำบุญ
ไม่ไม่ คืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเราทมทุกข์ เพราะว่าดูในจุดสี่นาที ถ้าเกิดคุณบอกเวลาผิดในช่วงปลายปีคุณก็อาจจะไม่เราทมทุกข์ก็ได้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะช่วงปลายปีนี้
อืม
มีเรื่องที่มี มีเรื่องของความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ คำว่าปลายปีนี้ให้คุณนับไปตั้งแต่เดือนสักกันยาตุลาอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย สามสี่เดือนก่อนปลายปีเนี่ย มันจะมีเรื่องของความไม่แน่นอน ความ มีเรื่องทุกข์ใจเข้ามา
อืม
อ้าว คุณไม่ดูเหรอครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเข้าห้องน้ำค่ะอาจารย์
แต่ก่อนปลายปีนี้ไม่มีอะไร
เออ มันไม่มีอะไรให้ผมต้องพูดอ่ะ ดูหมดแล้วนะ มันไม่มีอ่ะ มันมีแต่เรื่องว่า เออ หมดเคราะห์หมดโศกเท่านั้นเอง มัน มันควรจะต้องมีดาวอะไรมาบอกว่าดีๆใช่ไหม คือเราจะทำเริ่มต้นใหม่เราก็อยากจะให้มันมีอะไรดีๆ ซึ่งผมก็มีความคาดหวังว่ามันจะมีอะไรดีๆนะ แต่มันไม่เห็น
อืม อืม
ซึ่งดาวที่ดีของคุณในดวงไม่มาปีนี้อ่ะ ดาวดีๆอ่ะมันไม่มาปีนี้ มาปีไหนเนี่ยต้องรอให้ผมหายเหนื่อยก่อนแล้วผมจะดูให้ ในดวงคุณมีดาวพฤหัสตั้งหลายตัว การที่คนเรามีดาวพฤหัสหลายๆตัวเนี่ยมันเป็นหมายถึงว่าโอกาสในชีวิตมีหลายครั้งหลายหน แต่แม้คุณจะมีหลายตัว ปีนี้มันไม่มา ทั้งๆที่คุณบอกว่าคุณจะไปเปิดสำนักงานมีคนสนับสนุนแล้ว ผมไม่เห็นนะ ดังนั้นคุณก็อย่าไปคาดหวังมาก เพราะว่าดาวไม่เห็น ผมก็บอกไม่ได้ อย่างเงี้ย เข้าใจนะครับ ส่วนดาวพฤหัสที่ดี ค่อยมาฟังวันหลัง วันนี้หมอเหนื่อย
นิมนต์ไง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ